ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปกินอาหารทะเลกันที่จังหวัดตราด เดี๋ยวจะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยครับ
มาถึงแล้วนะคะ ครัวลุงตี๋มื้อเที่ยงของเรานะคะ ซึ่งอยู่บริเวณอำเภอแหลมศอกจังหวัดตราดนะคะ ที่นี่จะมีอาหารทะเลสดๆและมีน้องหมาโผล่มาด้วยนะคะ
ที่ร้านเนี่ยอาหารทะเลจะสดมากนะครับว่าสัตว์ทะเลที่เขาจับมาได้เนี่ยเขาจะเอามาไว้ที่บ่อก่อน ก่อนที่จะมาปรุงอาหารให้เรานะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนั่งกันที่ชั้นสอง
ค่ะร้านลุงตี๋นะคะ ก็ถ้าเรากลับมาจากเกาะกูดนะคะ ก็จะอยู่ใกล้ท่าเรือมาก ซึ่งถ้ามาเนี่ยก็แวะมาทานนะคะ รับรองไม่เสียเที่ยวแน่นอน นี่นะคะคือพริกเกลือนะคะ ก็คือน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดที่เรารู้จักกันนะคะ แต่ของที่ตราดเขาจะเรียกว่าพริกเกลือ ซึ่งที่นี่ก็คือใช้พริกจริง มะนาวจริง กระเทียมจริง เดี๋ยวจะมาชิมกัน
แล้วไหนเกลือ
ก็คือเขาเรียกว่าพริกเกลือก็คือพริกเกลือ มันเค็มมาจากน้ำปลา
อาหารมาแล้วนะครับ จานแรกเป็นปลาหมึกทอดกระเทียมนะครับ จานต่อไปเนี่ยเป็นหอยจ้อปูนะครับ ระหว่างทางเดินขึ้นมาบันไดเนี่ยเขาบอกว่าหอยจ้อปูที่นี่อร่อยควรจะสั่ง เราก็เลยสั่งมานะครับ เนื้อปูข้างในเนี่ยแน่นมาก
ใช่ไหมคะอืมนี่คือปลาเก๋านะคะ ทอดราดพริกแล้วเราก็แบ่งครึ่งหนึ่งไปทำต้มยำนะคะ ต้มยำน้ำใสปลาเก๋าอีกครึ่งตัวที่เราแยกมา เนื้อเน้นๆเลย
คือข้อดีของที่นี่นะครับปลาเก๋าเนี่ยเราสามารถแบ่งครึ่งแล้วก็เลือกให้เขาเอาไปทำได้นะครับ นอกจากปลาแล้วนะครับ เราก็ยังมีสั่งกุ้งมาด้วย แต่กุ้งเนี่ยที่ร้านเขาไม่ได้แกะให้นะครับวันนี้เพื่อนแกะให้
อันนี้คือกั้งแค่ไซส์กลางนะคะ ทอดกระเทียม ซึ่งจะแกะง่ายมากเพราะว่าเขาหั่นด้านข้างมาให้แล้ว แล้วก็แค่เลาะเปลือกข้างบนนะคะ ก็จะเลาะเนื้อขึ้นมากินได้เลย
แต่ถ้าใครชอบกินปูนะครับห้ามพลาด
อันนี้คือปูม้านึ่ง ปูม้าใหญ่ ซึ่งที่นี่ก็จะมีบริการแกะให้เสร็จสรรพนะคะ นี่
คือปูที่นี่เขาจะแกะมาให้เลยทานง่ายมากนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบแกะปู
ค่ะ เราก็ทานที่ร้านลุงตี๋เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งอิ่มอร่อยมาก และในราคาที่ไม่แพงนะคะ ยังไงถ้าใครแวะมาเที่ยวเกาะกูดหรือมาจังหวัดตราด แนะนำนะคะ ลองมาทานที่ร้านลุงตี๋ซีฟู้ดดูค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเดินซื้อของต่อ บ๊ายบาย